วาติกันได้ฉลองคริสต์มาสอย่างมีรูปแบบพิเศษ ในการจัดงานปีที่ 30 นี้ วาติกันจัดงานคริสต์มาสในรูปแบบคอนเสิร์ตเพื่อสันติภาพ นำโดยศิลปินทั้งจากอิตาลี ฝรั่งเศส สเปน อิสราเอล สหรัฐอเมริกา รวมถึงสวีเดน มาแสดงที่กรุงโรม รายได้ที่ได้รับจากการจัดคอนเสิร์ตในครั้งนี้ จะนำไปสนับสนุนงานพันธกิจดอนบอสโกในยูเครน นอกจากนี้ผู้ร่วมแสดงคอนเสิร์ตยังมีผู้ชนะจากการประกวดวงดนตรีคริสต์มาสในปีนี้ ซึ่งได้เชิญชวนศิลปินที่มีอายุตั้งแต่ 16-35 ปี มาร่วมประกวดแข่งขันเพื่อชิงโอกาสในการแสดงคอนเสิร์ตคริสต์มาสของวาติกัน ท่ามกลางศิลปินชื่อดังมากมายที่มาร่วมงาน สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสตรัสกับผู้จัดการแข่งขันในเดือนตุลาคมที่ผ่านมา ทรงขอให้คณะจัดงานอย่ามองข้ามความหมายของคริสต์มาส อย่าพยายามเป็นเหมือนดารารายใหญ่ใน
Non cercate di copiare le grandi star dello spettacolo.
ธุรกิจการแสดง
Non seguite le mode e gli schemi del successo.
อย่าทำตามกระแสและตามสูตรความสำเร็จ
Non ripetete i luoghi comuni di un Natale falso e sdolcinato
อย่ายึดติดอยู่กับนิยามของคริสต์มาสที่ผิดพลาดและซ้ำซากจำเจ
che non ha niente a che fare con la nascita di Gesù a Betlemme
ซึ่งไม่ เกี่ยวข้องกับการ ประสูติที่เมืองเบธเลเฮม และความสำคัญต่อมนุษยชาติในปัจจุบัน
e con il suo significato per l'umanità di oggi.
โดยปกติสมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสทรงพบปะกับศิลปินก่อนการแสดงใหญ่ ซึ่งในช่วงหลายปีที่ผ่านมามีดาราดังเช่น ไลโอเนล ริชชี่ และแพตตี้ สมิธรวมอยู่ด้วย ในคอนเสิร์ตปีนี้มีศิลปินชาวสเปนอย่างโคเซ่ คาเรรัส และเอมมี่ รี จากวงล็อกอีวานแอคเซน